คลิปนี้เกิดจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากช่องตำรากอริล่าสงกรานต์ปีนี้เมาไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยมีความสุขทุกวัยทุกวันกันทุกคนนะครับ เมื่อเราพูดถึงวันสงกรานต์เราก็ต้องไปเตรียมตัวเตรียมซื้อปืนฉีดน้ำกัน และเมื่อเราพูดถึงปืนฉีดน้ำในหัวของผมมันก็ไปนึกถึงพี่นิว แล้วถ้าเกิดพี่นิวเป็นปืนฉีดน้ำกระบอกที่ดีที่สุดณปัจจุบันของเกมนี้ ในส่วนกระบอกที่แย่ที่สุดล่ะครับ คุณนึกถึงใคร มันก็มีอยู่เพียงแค่กระบอกเดียว นั่นก็คือนักผจญภัยธาตุน้ำครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมว่ามันแย่ยังไง แล้วถ้าเกิดเราจะเล่นจะสามารถเล่นหรือจัดทีมยังไงได้บ้าง ผมขอระยะเวลาสัก1 นาทีกว่าๆ กล่าวถึงร้านเติมเกมว่าทำไมผมจึงเติมร้านนี้ครับทำไมเราต้องเติม Richman Shop เพราะเขาเติมง่ายสามารถเติมผ่านเว็บได้แม้เราจะใช้แค่มือถือ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Richman Shop เลื่อนลงมาเจอแล้วเกม Genshin กดเข้าไปเราจะมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้ เริ่มต้นการเติมด้วยการเข้าสู่ระบบเลือกช่องทางที่สะดวกแล้วก็เข้าสู่หน้าเติมเงินกันเลยครับ คราวนี้เราจะมากรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกวิธีการชำระเงิน ตรงจุดนี้เราสามารถเลือกได้หลายช่องทางแม้กระทั่งการผ่อนชำระก็สามารถเลือกได้ครับ ถัดมาคือเลือกแพ็กเกจที่สนใจ แล้วคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่าแพ็กเกจที่เราเลือกมันจะมีการระบุ coin เอาไว้ นั่นคือ Richman Coin ยิ่งแพ็กเกจไหนจัดโปรโมชั่น coin ที่ได้ก็จะได้มากยิ่งขึ้น แล้ว Richman Coin เอาไว้ใช้ทำไม เอาไว้ใช้แทนส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปครับ เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อเข้าสู่หน้าเงื่อนไขการใช้บริการ ตรงจุดนี้เป็นการระบุเงื่อนไขของร้านไว้ว่าเรายอมรับได้หรือไม่ เลื่อนลงมาผมติ๊กตกลงทั้งสองช่อง เช็ครายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนการจ่ายเงินกรณีโอนผ่านธนาคาร ก็เข้าแอปธนาคารแล้วเอา QR code นี้ไปสแกนนะครับ คราวนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งเข้าเกมไป ปรากฏว่าทางร้าน Richman Shop ได้เติมให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ บริการไวปลอดภัยเพราะใช้แค่ UID จะเติมเยอะก็สามารถผ่อนชำระได้มี Richman Coin ให้เก็บสะสมใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งต่อไป บริการคุ้มปลอดภัยขนาดนี้ผมเลยเลือกเติม Richman Shop ครับอ่ะเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่านักเดินทางธาตุน้ำมันเสียยังไง เราไปทำความรู้จักตัวละครตัวนี้พอสังเกตกันก่อนครับ นักเดินทาง MC ลูมินหรือเอสเธอร์นี่คือตัวละครตัวแรกที่เราได้จับเมื่อเราเข้าสู่เกมนี้ เมื่อเราเข้าเกมนี้มาเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นตัวละครผู้หญิงหรือตัวละครผู้ชาย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นไม่ว่าเราจะเลือกเพศไหน มันมีทุกอย่างที่เหมือนกันยกเว้นหน้าตาและก็เพศครับ จุดเด่นของนักเดินทางหรือ MC ก็คือความสามารถในการประสานธาตุซึ่งแต่ละธาตุที่ประสานมันจะมีข้อเด่นข้อด้อยแตกต่างกัน โดยที่ธาตุน้ำซึ่งเราจะพูดในคลิปนี้ จุดเด่นก็คือกดค้าง skill ธาตุเพื่อทำ damage ธาตุน้ำใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง และก็มีความสามารถในการเล่นกับค่าพลังชีวิตของตัวเอง เมื่อเราโจมตี monster ด้วยการกด skill ธาตุแบบค้าง ถ้าเกิดพลังชีวิตของนางมีมากกว่า 50% damage จากการโจมตีครั้งนั้นมันก็จะสูงมากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกันการโจมตีด้วย skill ธาตุแบบกดค้าง พลังชีวิตของนางจะค่อยๆทยอยลดลงสำหรับตรงจุดนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเพียงข้อจำกัดมันไม่ใช่ข้อเสีย และมันก็เป็นข้อจำกัดที่เอื้อประโยชน์ต่อเซต artifact ผลลัพธ์ก็คือมันทำให้ตัวละครตัวนี้มี1เซตที่สามารถใส่ได้คุ้ม นั่นก็คือเซต artifact Sea Hunter ครับสำหรับนักเดินทางตัวละครตัวนี้ได้รับการพากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นโดยคุณ กรณีที่คุณเลือกตัวละครผู้หญิงนักพากย์ก็คือยูกิ ROE นักพากย์สาวชื่อดังฝากผลงานในวงการอนิเมะไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น นานามิมามิจากเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่า และพีจังนกจอมเวทจากเรื่องซาสกิกับพีจังครับ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกเล่นเป็นตัวละครผู้ชายผู้ให้เสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นก็คือโฮริเอะชุน อีกหนึ่งนักพากย์เสียงชื่อดังฝากผลงานในวงการอนิเมะไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่นคิโนชิตะคาซึยะจากเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่า และอิชิคาวะเคียวทาโร่จากเรื่องเธอผู้อันตรายต่อใจผมครับ โอ้โห ตัวละครหลักทั้งนั้น กลับเข้าสู่คำถามกันทำไมนักเดินทางธาตุน้ำถึงได้ชื่อว่าเป็นตัวละครที่เสีย เขาลืมเอาเข้าตู้เย็นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ถ้าจะกล่าวโดยสรุปก็คือมันเสียตรงที่วิธีการทำ damage และปริมาณ damage จุดเด่นที่น้องมีมันกลับเป็นพิษกับน้องเอง กระสุนน้ำที่เกิดจากการกดค้างของ skill ธาตุพื้นฐานแล้วทำ damage ได้แค่1เป้าหมาย พื้นฐาน1เป้าหมายมันก็พอโอเคอยู่นะ ในจังหวะที่เรากด skill ธาตุค้างอยู่เราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งตรงจุดนี้มันเปรียบเสมือนเป้านิ่ง ให้ monster ย้ำตีนหรือขัดจังหวะเราแต่ไม่เป็นไรครับ เราจะพึ่งความสามารถของกลุ่มดาวที่ 4 ก็ได้ หรือจะเอาโล่จากตัวละครตัวอื่นมาใส่ก็ได้ แม้กระทั่งการฮิวสู้มันก็สามารถแก้ปัญหาได้ แต่ผมแนะนำให้มีการฮิวนะครับ เพราะการกด skill ธาตุแบบค้างมันจะกินเลือดตัวเอง แล้วถ้าเกิดเลือดของตัวเองต่ำกว่า 50% buff เพิ่มความเสียหายของ skill ธาตุมันก็จะไม่ทำงานด้วยครับ
เฮ้ยพี่มีปัญหามันก็มีทางแก้นี่ครับ แล้วมันเสียตรงไหน
มันเสียตรงที่ตัวคูณ damage ปืนฉีดน้ำของน้องไอที่มันยิงปิ้ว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 อ่ะมันต่ำเตี้ยเรียดินมากเลยครับ skill ธาตุแบบกดค้างยิงได้แค่หนึ่งเป้าหมาย และผู้ยิงไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ แถม damage ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน้อย บวกกับ skill ulti ตัวคูณก็น้อยอีก เคลื่อนที่ก็เร็วแถมยังทะลุ monster กด ulti ปล่อยไปทำ damage ใส่ monster สัก 2-3 ทีได้และก็ทะลุผ่านหลังไปเลย นี่ขนาดลดความเร็วลง 30%จากความสามารถของกลุ่มดาวที่ 2 แล้วนะครับ ที่กล่าวมานี้มันคืออาการของพิษหรือข้อเสียของนักเดินทางธาตุน้ำที่ผมพอจะสังเกตได้ครับ แล้วเราจะนำนักเดินทางธาตุน้ำไปเล่นยังไงอยู่ในทีมไหนได้บ้าง แต่เดี๋ยวก่อน เราไปดูนักเดินทางธาตุน้ำของผมสักนิดนึงก่อนนะครับ นักเดินทางธาตุน้ำของผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ 21 อัตรา cri 43 ความแรง cri 214 ฟื้นฟูพลังงาน 120 โบนัสความเสียหายธาตุน้ำ 66.6%เลือกใส่เป็นอาวุธ 5 ดาว ประจำตัวของน้องอายากา ในส่วนของเซต artifact นั้นแน่นอนครับว่าเราใส่เป็น4 Hunter โดยใส่หมวกเป็นค่าความแรง cri ถ้วยโบนัสความเสียหายน้ำ นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ในส่วนของขนนกและดอกไม้ออฟรองก็ตามที่เห็นเลยครับ นักเดินทางธาตุน้ำของผมเปิดถึงกลุ่มดาวที่ 6 การลงทุนพรสวรรค์เน้น skill ธาตุรองลงมาก็ skill ulti ครับ สะดวกสบายกับทีมแช่แข็งถ้าเกิด monster เหล่านั้นมันแช่ได้นะเริ่มต้นด้วยการแปะน้ำใส่ monster เหล่านั้นก่อน แล้วให้ตัวละครที่รวบได้รวบมาไว้ใกล้ๆกัน กด skill ทำ damage ธาตุน้ำแข็งจากนอกสนาม จากนั้นกด ulti ใส่เข้าไป ถึงมันจะเคลื่อนที่เร็วไปก็ไม่เป็นไรขอแค่มันถูกหลายตัวได้มันก็ดีถมเทแล้วครับ แล้วก็กด skill ธาตุแบบค้างยิงปืนฉีดน้ำใส่รายตัวเลยครับสำหรับทีมนี้จุดเด่นคือยิงสบายเพราะ monster มันถูกแช่แข็งเอาไว้ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดเจอ monster ที่มันแช่แข็งไม่ได้ บวกกับ monster ตัวนั้นมันมีการเคลื่อนที่เร็ว การเล็งยิงปืนฉีดน้ำมันอาจจะไม่สบายอย่างที่คิดครับ ในทีมนี้นั้นปืนฉีดน้ำของเราไม่ต่างอะไรจากตัวแปะธาตุเนื่องจาก damage ก้อนใหญ่ๆ มันถูกปิดปฏิกิริยาระเหยด้วยเซียงหลิน แต่โชคยังดีครับที่ damage ตัวคูณปืนฉีดน้ำมันคิด damage ตามค่าพลังโจมตี เมื่อนักเดินทางธาตุน้ำไปอยู่ในวงเบนเนต damage ที่ทำได้ประมาณ 3,000 กว่าๆต่อนัดได้ขึ้นมาเป็นเฉลี่ยแล้ว 4,000 กว่าๆต่อนัดเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวคูณ damage นัดสุดท้ายของปืนฉีดน้ำมันค่อนข้างแรง อย่างที่ได้เห็นบนหน้าจอตัวเลขประมาณ 50,000 มันก็พอจะมีให้เห็นอยู่บ้างครับสำหรับทีมนี้นั้น damage ภาพรวมพอโอเคอยู่สู้บอสได้เก่ง ในส่วนของ monster ประเภทกลุ่มนั้น ต้องใช้การรวบเพื่อ setting และกด ulti ของน้องเพื่อทำ damage หลายตัวพร้อมกันครับ อันดับแรกเลยนะครับในทีมไฟฟ้าหรือทีมเทเซอร์ อย่าเล่นไปโตใช้งานคู่กับน้อง แต่ถ้าเกิดเราเอาน้องโจมตีปกติมันก็ไม่เป็นไร แต่นี่เราเอาน้องไปกด skill ธาตุแบบค้างเพื่อทำ damage สายฟ้าจาก ulti ของไปโตมันจะไม่ออกมาครับ ส่วนตัวนะครับเอานักเดินทางธาตุน้ำไปเล่นทีมเทเซอร์ ผมรู้สึกว่ามันไม่ว้าวเท่าไหร่เพราะ damage ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ตัวนอกสนาม น้องทำได้เปรียบเสมือน driver คอยแปะน้ำเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาธาตุครับ อีกอย่างนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับทีมเทเซอร์ของน้องซูโครสฝั่งของน้องซูโครสรู้สึกว่าจะมีความสบายในการเล่นความลงตัวที่ลงตัวมากกว่าครับ เป็นการเล่นประสานกันให้เกิดปฏิกิริยาธาตุซ้ำซ้อน ในทีมนี้เช่นเดียวกันครับ ถึง damage ภาพรวมมันจะออกมาดี แต่ตัวนักเดินทางธาตุน้ำของเราก็ไม่ต่างอะไรจากตัว driver damage ส่วนมากจะเกิดจากปฏิกิริยาธาตุและตัว damage นอกสนามเป็นหลักครับ เมื่อหลาย ๆ ทีมมันไม่ต่างอะไร จากตัว driver แล้ว เราก็ให้น้องทำหน้าที่ driver หรือผู้นำไปเสียเลยก็ได้ครับปูพื้นธาตุน้ำคอยชี้นำ damage จากนอกสนามให้เกิดการผสมธาตุยกตัวอย่างเช่นทีม Hyper Bloom สำหรับทีมนี้ผมหวังแค่การแปะธาตุน้ำจากน้องเท่านั้น ส่วนในด้านปริมาณ damage นั้นเราไปลงทุนกับตัว damage นอกสนาม หรือตัวละครที่คอยปิดปฏิกิริยาธาตุเพื่อสร้าง damage จากการผสมธาตุแบก damage ของทีมให้มันสูงขึ้นครับ อยากจะทำให้ damage ส่วนตัวของน้องมันเพิ่มสูงขึ้นมันก็สามารถทำได้ แต่อันนี้จังก็ต้องยอมรับครับว่าเมื่อพื้นฐานตัวคูณมันน้อยทุนที่เราจะใช้มันก็ต้องใช้เยอะ เมื่อเราลงทุนลงแรงไป buff นูน buff นี้เข้าไป ผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะไม่ได้ประทับใจเหมือนกับที่เราคิดก็เป็นไปได้ครับ ส่วนตัวนะครับอยากจะเล่นนักเดินทางธาตุน้ำหรือปืนฉีดน้ำกระบอกนี้ ให้เล่นเป็นสาย driver หรือผู้ชี้นำผมมองว่ามันคุ้มทุนกว่าลงทุนน้อยกว่า เล่นได้ง่ายกว่า และก็มีตัวละครตัวอื่นที่ดีกว่าครับ แล้วทุกคนเลยครับมีไอเดียการเล่นนักเดินทางธาตุน้ำยังไงกันบ้าง สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป พูดแบบงงๆงวยๆไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ ปัจจุบันช่องตำรากอริลล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ คิดจะเติมเกมขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ